อ่าไบเบิ้ลบิวครับสำหรับงานวันนี้ครับผม
คะวันนี้
อ่ารู้สึกยังไงบ้างคะ
พูดถึงงานวันนี้หน่อย
ครับผมก็วันนี้ก็ตื่นเต้นมากเลยนะครับผมแล้วก็จริงๆนึกว่าเป็นงานแบบว่า
<laughs> งานแบบกันเอง
<laughs> นึกว่าก็ใช่นึกว่าเป็นงานไลฟ์แบบว่าที่ที่เราเคยทำมาก่อนอะไรเงี้ยไม่ได้คิดว่าจะมีพวกพี่ๆสื่อมาเยอะขนาดนี้ก็ก็ทำให้ตื่นเต้นขึ้นมาเยอะเลยครับผม
อ่ะอย่างกิจกรรมวันนี้จะมีอะไรบ้างคะแบบ
ก็เรา
คลาส
<laughs> ใช่
ก็ต้องรอติดตามดูในไลฟ์ครับแต่ก็พวกเราก็จะทำให้สนุกที่สุดครับ
ก็น่าจะเดาได้นะว่าเรามาที่ที่ไหนเนอะ
ใช่
พร้อมไหมคะพร้อมไหม
โอ้อยู่แล้ว
พร้อมครับพร้อมพร้อมมาก
อ่ะ
ปกติปกติเล่นกีฬาแบบนี้ไหมคะเล่นกิจกรรมแบบนี้ไหม
และนี่สาย
ปกติผมอ่าถ้าว่างๆนะผมจะชวนเพื่อนไปขับรถ drift กันนะผมแต่ว่าโอคาร์ทไม่ได้เล่นมานานนะครับก็อยากอยากมามาลอง
อืม
<laughs> ใช่
เรา
<laughs>
ใช่
ก็เป็นสายความเร็วอยู่นะใช่ไหม
ก็นิดหน่อยครับผม
แล้วบิวล่ะคะ
ของบิวก็เออชอบขับรถอยู่แล้วครับแล้วก็เออที่ ที่พัทยาเขาก็มีสนามโกคาร์ทแบบนี้เวลาตอนอยู่ชลบุรีก็กลับไปเล่นกับเพื่อนอะไรเงี้ยครับ
อืมแสดงว่าวันนี้ก็คือพร้อมเต็มที่
พร้อมครับถ้าไม่เกิดอุบัติเหตุก่อน
อ่าไม่มีไม่มี
<laughs> ไม่มีหรอก
อ่ะพูดถึงเรื่องของการช้อปปิ้งของเราในอยสิไลฟ์สไตล์ช้อปปิ้งเราเป็นยังไงบ้างเอ่ย
อืม
โอ้
เอ่อส่วนใหญ่ก็จะเป็นออนไลน์
<laughs> เอาใครก่อน
<laughs> ช้อปปิ้ง
โอเค
อ่าช่วงนี้ช็อปอ่ากล้องฟิล์มเยอะอยู่ครับผมช่วงนี้บอกว่ากำลังอินกับกล้องฟิล์มกับกับฟิล์มนะครับผมน่าจะ
อืม
ซื้อฟิล์มมาหลายม้วนอยู่แต่ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้ถ่ายหรือเปล่าครับผม
แต่อย่างของบิวนี่คือคติประจำใจอะไรนะชอบก็จัดประหยัดทำไมก็อ่ะ
เออ ชอบก็จัดประหยัดทำไมครับแต่ก็
เออ
รู้สึก คำนี้ใช้ใช้ใช้บ่อยไปแล้ว <laughs> ก็ต้องประหยัดลงบ้างแต่ก็ต้องต้องต้องใช้ต้องช็อปแล้วเพราะว่าเราเป็นสายช็อปอยู่แล้วอะไรเงี้ย
แต่วันนี้โปรแรงขนาดนี้นี่คือยังไงเอ่ย
โอ้ใครจะอดใจไหวอ่ะ
ใส่ใส่ตะกร้าไว้เต็มเลยไหมคะตอนนี้
เล่นอะไรไปบ้างคะเล่นอะไรไปบ้าง
โอ้ช่วงนี้ก็เออเน้นบำรุงหน้าอย่างเดียวครับก็เน้นเป็นในทางแบบครีมบำรุงเซรั่มนู่นนี่นั่นเลยครับ
อ๋อแต่ทางทางนู้นก็คือเป็นอุปกรณ์กล้องฟิล์มใดๆแต่ทางนี้ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์หน้าอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
อ่าครับผม
คะ
มีให้อวดทุกอาทิตย์ครับ
เอ้ย
มีแนะนำกันไหมคะแบบว่าเออตัวนี้ดีอันนี้ดีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อช่วงนี้ต้องเก็บอ่าสต็อกฟิล์มนะเพราะราคามันขึ้นแล้ว
<laughs> เก่งกับไรเวอร์
ใช่
อ่ะแล้วถ่ายอะไรเป็นพิเศษไหมคะเวลาแบบว่า ใช้กล้องฟิล์มค่ะ
อ๋อคือก็พกไปอ่าตอนเราไปอ่าคือเราเพิ่งมี world tour กันนะครับแล้วก็ผมก็พกแบบว่ากล้อง
อืม
compact ไปเพื่อจะไปถ่ายแบบว่าเก็บ อ่าความทรงจำอะไรอย่างเงี้ยครับใช่แกไปถ่ายเพื่อนๆถ่ายเวทีถ่ายพวกพี่ๆทีมงานอะไรอย่างเงี้ยครับ
ความทรงจำ ตอนนี้ก็เหมือนเอ่อแพร่กระจายไปเรื่อยๆครับก็นักแสดงในคินพอหลายคนก็เริ่มมีกล้องฟิล์มเป็นของตัวเองกันแล้ว
ใช่ อยู่ดีๆก็มีแบบว่า <laughs> ใช่กล้องฟิล์ม
อ่าชวนให้แฟนๆมาแบบว่าช้อปปิ้งกันเลยค่ะ โปรแรงขนาดนี้
อ่า
ใช่ครับผมถ้าอย่างที่คุณจักรพันธ์ชอบพูดนะครับถ้าชอบก็จัดประหยัดทำไมนะครับผมโปรสิบเอ็ด สิบเอ็ดนี้น่าแรงที่สุดแรงมากเลยครับผมแล้วก็อยากเชิญชวนทุกคนนะครับมาช็อปกันให้มันๆเลยนะครับ
แรงมาก ใช่แล้วก็สิบเอ็ด สิบเอ็ดเขามีโปรโมชั่นเยอะแยะเลยนะครับก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับมาช็อปกันก็รับรองว่า ไม่มีอะไรสนุกกว่าการใช้เงินแล้วครับ
อ๋อ ไม่เบา งั้นถามถึงเรื่องที่เพิ่งกลับจาก World Tour นิดนึงเป็นยังไงบ้างเอ่ย
เป็นยังไงบ้างคะ
เหนื่อย <laughs> ไม่แต่ว่าก็คือเหนื่อยแต่ว่าก็สนุกมากๆครับผมเป็นประสบการณ์ที่ไม่เคยคิดว่าจะมีในชีวิตเลย
โอ้ อืม สำหรับตัวผมเองผมรู้สึกว่าผมกลับมาแล้วผมเหงาอ่ะ
อืม
รู้สึกว่าตอนมี World Tour อยู่มันมันแบบมันมีแต่ความวุ่นวายมันมีความเหนื่อยทุกคนได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบแต่พอมันมันเสร็จหมดแล้วเราก็กลับมาบ้านเราก็รู้สึกว่าคิดถึงเสียงวุ่นวายนั้นจังเลยอยากให้กลับมาอีกครับ
เฮ้ยอาโปเขาบอกว่าเหงาเหมือนกันนี่แสดงว่าคือที่นู่นสนุกสุดๆเลยใช่ไหมเนี่ย
สนุกมากครับ
อืมอืมอืม
แสดงว่าจะต้องมีแบบต่อต่อไปหรือเปล่าเอออันนี้คือเพิ่งจะห้า
เหงาแบบนี้ต้อง จะ
เออ
ประเทศไหม
I don't I don't know <laughs>
ไม่ไม่รู้ครับ <laughs> อาจจะ
มีเสียงเรียกร้องมาเยอะไหมคะที่จะให้เราแบบไปต่อ
อู้มีมีมีครับเยอะมากครับก็พวกพวกเราก็ก็อยากอยากอยากทำต่อเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่
โอ้โหมา ใช่ อืม
ประทับใจอะไรบ้างครับที่ไป
โอ้คือ
โอ้อย่างแรกเลย
อ่า yeah sure
ก็ ก็เป็นแฟนแฟนคลับครับที่ไปให้กำลังใจแล้วก็เออทุกคนเนี่ยน่าน่ารักกับพวกเรามากแล้วก็พวกเราเนี่ยทำเต็มที่แล้วก็ผมเนี่ยภูมิใจในตัวทีมงานทุกคนแล้วก็ตัวนักแสดงเองด้วยครับ
อืม ใช่คือของผมประทับใจก็อย่างที่ที่บิวพูดก็คือแฟนๆแล้วก็ทีมทีมอ่าทีมงานไม่ว่าจะเป็นนักแสดงหรือว่าทีมที่อ่าทีมผู้จัดหรือว่าทีมอ่า Be On Cloud ของเราเองอะคือผมภูมิใจแล้วก็ประทับใจทุกๆคนมากที่บอกว่าในช่วงเวลาที่วุ่นวายอย่างที่บิวพูดมันก็จะมีเวลาแบบที่คนทุกคนแบบว่าฮึบขึ้นมาแล้วก็ทำให้มันออกมาดีให้ได้ครับผม
เหมือนอันนี้ก็คือเราแบบว่ากลับมาเพิ่มพลังตัวเองเหมือนพักนิดนึงหรือเปล่าเพื่อเตรียมอะไรต่อหรือเปล่า
อืม <laughs> อ่า
<laughs> ใช่ก็เหมือนเหมือนได้กลับมาพักผ่อนแล้วก็เออช่วงนี้พวกเราก็ลุยลุยสายงานลุยสายงานอย่างเดียวแล้วก็เอออยากจะทำโปรเจกต์ใหม่ๆเหมือนกันครับ
อ่าแล้วงานเขาดาวน์นี้อะไรยังไงบ้างเอ่ย
เออปีใหม่นี้ที่หินกันมา
อ๋ออันนั้นคือแบบว่าแค่แค่หิน
ยินเฉย
นิดหน่อยครับผมไม่อยาก spoil ครับผมเอาไว้แค่นั้นก่อน
ๆเอาไว้แค่นั้นก่อน
แสดงว่ามันจะต้องยิ่งใหญ่
ครับ
<laughs>
<laughs>
เอาไว้แค่นั้นก่อนแต่ต้องยิ่งใหญ่ใช่ไหม
ไม่บอกเลยไม่บอกอะไรเลยไม่ใบ้อะไรเลย
บอกบอกไม่ได้จริงๆครับผม
โอ้ พวกผมก็รู้เท่ากันทุกคนนะครับ
<laughs>
เราทำเป็นขนาดมือว่ายิ่งใหญ่แค่ไหน
เขาบอกงานในฮองานในฮอ
เออเขาบอกงานจัดในฮออโป
ในหอ
อโปบอกงานจัดใน
นะครับ
ประมาณนี้
ฮอ
หรือเปล่า
ไม่เท่ากันเลยอ่ะ
เอา save ไว้ก่อนนะบอกว่าเอา
<laughs> save ไว้ก่อน
save ไว้ก่อน
ประมาณนี้
ต้องถามว่าเราเตรียมอะไรพิเศษด้วยหรือเปล่าดีกว่าเพราะว่า special เลยนะส่งท้ายปีใด
อืม
โอ้อ่า
โอเคก็เป็นแบบช่วงเทศกาลนะเนาะก็อยากจะมอบส่งความสุขให้ทุกๆคนก่อนก่อนปีใหม่เนาะก็อยากจะทำอะไรเซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆให้ทุกคนได้เห็นกันครับ
เล็กๆน้อยๆ
<laughs> เล็กน้อย
ๆเล็กน้อยจริงๆใช่ไหม
ครับผม
เล็กน้อยจริงๆเล็กน้อยจริง
ใช่ครับ
แล้วจากแล้วจากนี้นะคะเราจะมีอะไรที่แบบว่าเตรียมไว้ให้เจอกับแฟนๆอีกไหมเอ่ย
จากนี้เหรออ่ะ
จากอ่า
มีอะไรปะ
ก็อย่างที่รู้นะว่าเรากำลังจะได้ไปอ่าต่างประเทศอีกทีหนึ่งครับผมแล้วก็ได้ไปสิงคโปร์ก็ ตื่นเต้นที่จะได้ไปเจอแฟนๆ
อืม
ครับผมแต่ว่าคือจริงๆผมไม่กล้าพูดเพราะว่าไม่รู้ว่าสามารถพูดอะไรได้บ้าง
<laughs>
แล้วก็ เรายังมีโปรเจกต์ครับผมเรามีโปรเจกต์อ่า ในอนาคตอยู่แต่ว่าคือพูดไม่ได้จริงๆตอนนี้
พูดไม่ได้จริงๆ
ไบเบิ้ลพูดไม่ได้บิวพูดได้ไหม
<laughs> เขาบอกว่าพูดไม่ได้ผมก็ไม่ได้พูดได้
โอเคงั้นฝากละกันเนาะ
ครับ
ฝากให้ติดตามพวกเราค่ะ รวมถึงงานวันนี้ด้วย
โอเค
อ่า I can do it in English, right?
โอเค ก็เอ่อสำหรับงานวันนี้นะครับ สิบเอ็ด สิบเอ็ด เอ่อ Sale Fest นะครับ ก็ขอเชิญชวนให้ทุกคนมาร่วมสนุกกันนะครับ แล้วก็ในไลฟ์วันนี้สนุกแน่นอนครับ เอ่อแล้วก็มีโปรเจกต์ถัดๆไปจะมีอะไรผุดขึ้นมาอีกไหม ก็สามารถรอติดตามได้ของทาง Be On Cloud เลยครับผม
Alright guys, don't forget to follow us on uh, Be On Cloud social media channels. And for today, eleven eleven sale for Central and Robinson. Don't forget to come watch the live and have fun with us. As you can see, we're at a go-kart, so you can guess the activity. So um, please come and support us.
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ ขอบคุณครับ
อิน insert เรียงมาแบบ
แทนแทนแทนกับ